คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
กราบสวัสดีครับมาพบกันแล้วช่องตี๋หิดติดปั่นครับวันนี้เราพามาลุยกับเกมนี้นะครับ Lucky Neko นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ แมวจะนำโชคให้กับเราหรือเปล่านะครับแล้วก็จะได้กำไรกลับมาเท่าไหร่นะครับสำหรับเกมวันนี้ก็ ไม่ค่อยดุเดือดเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมเราจะมาดูอัตราการแตกสะสมแต้มสะสมกำไรกันนะครับมาดูอัตราการแตกกันเลยเนาะ มีกองมีนะครับมีกันตัว Y นะครับสะสมตัว Y มีตัวคูณให้นะครับแล้วก็มี scatter 4ตัวขึ้นไปนะครับ ซื้อ free spin ได้ด้วยนะสำหรับใครที่ใจร้อนนะครับลองจัด free spin กันก่อนเลยก็ได้นะครับ แล้วระหว่างนี้เรากดกันไปเพลินๆกันเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับเกมวันนี้ นะครับถ้าซื้อ free spin นะครับมันก็จะได้10 free spin เนาะต่อให้ แตกเยอะเท่าไหร่ก็ยังได้10 free spin นะท่านผู้ชมดังนั้นนะครับ ไม่ต้องน้อยใจนะครับว่า10 free spin นั้นจะได้แบบ ไม่คุ้มทุนนะบอกเลยว่าอัตราการแตกของเกมนี้ตัวคูณไม่มีที่จำกัดนะครับท่านผู้ชม ตัวคูณเนี่ยสามารถพุ่งได้สูงสุดถึง50เลยทีเดียวนะครับคูณ50นี่ไม่ใช่น้อยๆนะ แล้วก็อัตราการแตก scatter แบบแตกเองนั้นก็มีโอกาส พอสมควรเลยทีเดียวนะครับอยู่ที่จังหวะของมันเลยทีเดียว เอาละครับเปิดเกมมาแบบนี้ต้องขอฝากเตือนเอาไว้สักเล็กน้อยครับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะเด็กต่ำกว่า18 ปีควรมีผู้ใหญ่คำแนะนำครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับช่องตี๋ติดปั่นของเรากันด้วยครับวันนี้ก็พามาตะลุยแบบชิวๆกับเกมนี้นะครับ Lucky Neko นั่นเองนะครับแล้ววันนี้เรามาตะลุยกับ Slot2Play ครับแหล่งรวมเกมมันๆแหล่งรวมเกมจากหลากหลายค่ายหลากหลายแนวนะครับอยู่บ้านเบื่อๆเนี่ยลองจัดได้นะบอกเลยว่าได้รับความบันเทิงแล้วก็ได้รายได้ยามโควิดนี้แน่นอนครับ วันนี้เรามีต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 6,700 บาทนะครับแล้วก็เราจะเล่นเบ็ดละ10 บาทเท่านั้นดูซิว่า10 บาทเนี่ยเราต้องการกลับมาแบบ500 บวกเนี่ยสามารถทำได้ไหมแล้วก็ใช้เวลา นานเท่าไหร่นะครับแต่บอกไว้ก่อนเลยครับถ้าสมมติว่า มันแบบเฉียด 6,000 แล้วเนี่ยแบบมันถอยลงไปเยอะเกินเนี่ยเราจะทำการซื้อ free spin นะครับท่านผู้ชมการซื้อ free spin นั้นโอกาสการแตกนั้นมีสูงมากนะครับแล้วก็สามารถทำให้เรานั้นตีโต้กลับมาแบบ ได้กำไรเยอะๆอยู่เหมือนกันนะครับ อุ้ย combo เมื่อกี้นะถ้ามีตัวคูณสักหน่อยนะสวยเลย ยังไงครับ นี่โคมนะโคมแดงเป็นอักษรที่ระดับ2นะครับ ชูชิต่อเลยครับ โอ้โหเหมาจอถึง100ไหมไม่ถึงนะมันไม่มีตัวคูณนะท่านผู้ชมถ้ามีตัวคูณให้สักหน่อยนะเหมียวตัวคูณสักหน่อยนะสักตัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้นี่คือบันเทิงเลยทีเดียวนะครับ8 10คูณสัก4อย่างเงี้ยนะครับ มาเรื่อยๆนะตอนนี้ยื้อเงินอยู่ที่ 6,500 6,600 นะครับท่านผู้ชม เบ็ดละ10 บาทนี่มันดีอย่างหนึ่งโดยที่ว่าเราแบบไม่ค่อยเข้าเนื้อเท่าไหร่นะครับนี่อุ้ยเหมือนนี่มีตัวคูณด้วย ตัวคูณต่ออย่างนี้แล้วมีตัวคูณมันดีอย่างนี้นะครับ ต่อครับ มีไหมมีอีกไหมโอ้โหน่าจะต่ออีกสักหน่อยนะตัว A อะ มา ขออีกหน่อยขออีกหน่อย ข้อดีของการเล่น bet น้อยนะท่านผู้ชมข้อดีของการเล่น bet น้อยก็คือมันจะไม่ค่อยเข้าเนื้อนะครับเสียก็เสียไม่มากนะครับแล้วก็อัตราที่เราจะแบบดึงคืนมาเนี่ยมันก็มีพอสมควรเลยครับถ้าสมมติว่า เราเสียไปประมาณ 300-400 เนี่ยแล้ว scatter แตกมาสักหนึ่งรอบเนี่ยแค่นี้ก็สามารถพลิกกลับมาได้กำไรแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวดูก่อนว่าวันนี้เราจะต้องทำการซื้อ free spin เองไหมนะครับ ดูวิวแบร์แล้วน่าจะต้องซื้อนะเพราะว่า มันดึงกลับดึงแบบดึงมาดึงกลับแบบ เยอะพอสมควรเนี่ยนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยเกมเนี้ยมันตัวคูณไม่ค่อยมานะถ้าตัวคูณมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราแบบไม่ต้องซื้อ free spin ก็ได้นะครับ บางครั้งเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเข้าแบบ scatter ก็สามารถแบบได้กำไร ท่วมท้นเหมือนกันนะท่านผู้ชมขอให้ combo ยาวๆบวกกับตัวคูณสักชุดหนึ่งเนี่ย ทำให้เราได้กำไรแบบเป็นพันอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับเกมนี้นะครับท่านผู้ชม มาเรื่อยๆอยู่นะมาเรื่อยๆอยู่สำหรับใครนะครับที่เคยเล่นเกมนี้แล้วได้เยอะสุดๆเนี่ยเท่าไหร่นะครับ เนาะใครเล่น bet เท่าไหร่ลองแชร์ประสบการณ์เพื่อนๆได้รู้กันนะครับบางคนเนี่ยเข้าใจป่านะเล่น bet ละ100 200นะท่านผู้ชมแตกดอกเดียวเป็นหมื่นเนี่ยนะครับ แต่ ไม่ตรง concept ช่องเรานะครับ concept ช่องเราเล่นน้อยประหยัดประหยัดแต่กำไรงามนะครับท่านผู้ชม concept ช่องเราเนี่ยคือแบบ ต้องแบบ เข้าถึงสายประหยัดนะครับท่านผู้ชมเนาะเล่นให้สายประหยัดดูว่าถ้าประหยัดจริงๆเนี่ย โอกาสการแตกนั้นมีไหมนะครับแล้วก็เราไม่ได้ตั้งกำไรสูงครับไม่เอาเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ ไอ้พวกนั้นคืออาจจะแตกยากนิดนึงนะครับถ้าจะเอาเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ย เราแบบกินวันละ500 500 500เบิก500เบิก500แค่นี้ก็พอแล้วนะท่านผู้ชม และถ้าจะแตกดีๆนะครับต้องจัดนี่เลยครับ Slot2Play ครับแหล่งรวมเกมมันๆนะครับท่านผู้ชมแตกดีแตกโดนแตกเพลินๆนะครับลองมาจัดดูได้ครับสำหรับ Slot2Play ของเรานะครับ โอ้ยทนไม่ไหวแล้วทำการซื้อ free spin ไปเลยครับท่านผู้ชม ก่อนที่จะหมดนะครับก่อนที่จะหมดตัวจัด free spin นะครับ750 บาทครับเราต้องแตกขั้นต่ำนะประมาณ 1,400 นะครับท่านผู้ชมดูซิว่าจะแตกถึง 1,400 ไหมกดเริ่มไปเลย10 free spin ครับมาลุ้นกันเลยตัวคูณมาแบบนี้ ถ้าตัวคูณมาเร็วแบบนี้แสดงว่าเรามีโอกาสที่เราจะ ได้รางวัลใหญ่อยู่นะครับ ตัวคูณมาที่6แล้วครับตอนนี้ โอ้ยตัวคูณมาได้แต่ว่ามันก็ต้องแตกได้ซิ ตอนนี้คูณ12แล้วท่านผู้ชม ยังไม่แตกเลยนะจะผ่านมาครึ่งทางแล้วครับ ครึ่งทางแล้วครับท่านผู้ชม เอาแตกซ้ำมาล่ะซ้ำมาล่ะ scatter ถ้าซ้ำนี่คือบันเทิงเลยนะ20 free spin เลยนะท่านผู้ชม มาไหมมาไหม มาสิมาเถอะโอ้โหเลยนิดเดียวอ่ะ ไม่เป็นไรครับเริ่มแตกแล้วครับท่านผู้ชมตัว K มาแล้ว มีลุ้นต่ออีกหน่อยหนึ่งนะอีกหน่อยเอ้าเรียบร้อยนะท่านผู้ชม scatter แตกซ้ำครับการหมุนฟรีเพิ่มขึ้นอีก10ครั้งครับโอ้โห จะขาดใจอยู่แล้วนะเมื่อกี้นี่เด้งมา14 free spin ครับท่านผู้ชม ตัวคูณเพิ่มขึ้นไปที่26แล้วครับ ดูซิว่าตัวคูณจะพุ่งไปถึง50หรือเปล่าสูงสุดหรือเปล่าแล้วก็จะแตกขนาดไหนนะครับเหลืออีก10 free spin ครับ อ้าวมาเริ่มมาแล้วนะเริ่มมาแล้วขอตัว A โอ้ยตัว A ไม่มา ตอนนี้แตกอยู่ที่240เองนะครับท่านผู้ชม แล้วถ้า10 free spin นี้เราน่าจะจบที่240เองนะแต่ดีที่มันแตกซ้ำขึ้นมานะครับ ดูซิว่าจะจบเท่าไหร่เราต้องการขั้นต่ำ 1,400 นะท่านผู้ชม อุ้ยตัวเคเหมาจอดอกนี้เรียบร้อยครับ680 บาทครับแค่นี้ ถือว่าคืนทุนแล้วนะ ถือว่าคืนทุนแล้วครับตอนนี้ รางวัลแบบระดับซูเปอร์แน่นอนอ่ะได้เห็นซากุระสีชมพูแน่นอนนี่ครับ mega และจบที่ super mega ครับ680 บาทครับท่านผู้ชมไปต่อครับ ขออีกขออีกครับขออีกชุดใหญ่ๆเลยต้องการชุดใหญ่ๆเลย โอ้ย108 บาทดอกนี้ตัว J เรียบร้อยตามด้วย โอ้โหไม่รู้ตัวอะไรแตกแบบผสมปนเปกันหมด เรียบร้อยตอนนี้ขึ้นไปถึงคูณ36แล้วครับแล้วแตกต่อเนื่องไม่หยุดครับ โอ้โหดอกนี้ดอกเดียวน่าจะเป็นพันครับท่านผู้ชม เป็นพันเลยทีเดียวครับ วิ่งกันไปครับวิ่งกันไปโอ้โหชอบเวลามันวิ่งจริงๆ ถึงไหม mega แล้วครับแล้วก็ ต้องจบที่ซูเปอร์แน่นอนนะดอกนี้นะการันตีความซูเปอร์แน่นอนครับเพราะว่าน่าจะถึงพันเลยทีเดียว เดี๋ยวมาดูกันว่าจะพันเท่าไหร่นะครับหรือว่าจะพุ่งขึ้นไปถึง 2,000 ไหม 1,188 บาทครับผู้ชมดอกนี้ดอกเดียวดูซิว่าเหลืออีก2 free spin นี้จะทำอะไรได้อีกบ้างนะครับ มา เฮ้ยขอแตะอีกสักดอกดิ ดอกสุดท้ายแล้ว โอเคโคมแดงมาอีกหน่อยหนึ่งครับ โอ้โหจบครับจบที่โคมแดงครับน่าจะ ถึง mega ไหม ปิดท้ายด้วย mega win หรือเปล่านะครับท่านผู้ชม ถึงไหมครับ โอเคครับจบที่ mega win ครับ380 บาทนะครับ รางวัลรวมนะครับ20 free spin ของเราได้มาทั้งหมด 2,614 บาทครับท่านผู้ชมโอ้ อะไรมันจะปานนั้นนะครับสรุปกำไรครับวันนี้ได้กำไรมา 1,453 บาทครับขอ500ได้มา 1,400 นะครับวันนี้ถือว่าสุดยอดจริงๆครับ10 บาทแลก 1,400 คุ้มสุดๆครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับเกม Lucky Neko นะครับจากค่าย PG ครับแล้วก็ฝาก Slot2Play เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ